อ เทว่านี่เราเข้าจบได้ซะเด้อ เราเมื่อ
ทุ่มเทกระดอเราว่าเมื่อยังไม่ได้พาดูอีก
มีเท่านี้เหรอ คน
กลับเนาะ กลับแล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจะนี่เพื่อมาม่า
นิตยาเขาหิวแสง
แดงเลย
ไม่ทานข้าวเย็น กินเริ่มกินเริ่มกิน แต่ไม่กินแบบนั่งกินแบบ
ตอนแรกก็มีกระดอง
ไอ้ไหนก็ไม่กิน ขนาดไม่กินข้าวเย็นเลยยังขนาดนี้ ไม่กินข้าวเย็นนะขนาดนี้ แต่เราอายุเยอะแล้วเนาะ ไม่ เรากินทั้งวันแล้วเย็นเราก็พัก กินแล้วก็นอน
เออ คนกินยัง
ยังขนาดเนี่ยจะไปแอบ
อันนี้แซ่บ
รำท่าเดียวกันกับจำปาดง
จัดจ้าน
ให้คนไปกระจาย กระจาย ให้คนไปควงท่าเอามาสอน หรือเอาไปซ้อมรวมกันเหรอ ซ้อมที่หอกระจายนี่นะ ท่าไหน ท่าที่เรารำกันเนี่ยเหรอ
ไปที่บ้านนะซ้อม คือน้ำไม้วะ อัน
นี่หมดแล้ว ไม่ ที่ไปซ้อมรำไปรำท่าไหน
มันเป็นรำท่าเก่า รำท่าใหม่
เบิร์ดเดียว
ที่ว่าจะไปซ้อมรำไปรำท่าไหน อ๋อ แต่ไปซ้อมคนที่ยังไม่เป็น เฮ้ย ย่ามันคนละเรื่องกัน
ป้าน้อย ป้าน้อย ป้าน้อย
คนละเรื่อง
เอาป้าน้อย
เขารำ
แต่ถ้าท่าใหม่เนี่ยต้องเอามาฝึกที่
คนละสอง
มาสอนป้าด้วยใช่ไหม
เออ เก้าคนกับป้านั่นล่ะ ชาวบ้านหมู่บ้านละสองคน เขาคุยแล้วก็เจ้าภาพได้แล้ว เจ้าภาพที่มาวันนั้นแหละ ที่เขามาจากต่างประเทศนะ เขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เขาให้เขาเป็นเจ้าภาพ แล้วก็วันนี้ก็
ท่าใหม่เพลงใหม่ใช่ไหม
ค่อยน่ะคิดว่าเพลงใหม่ท่าใหม่ ถ้าเฮารำได้น่ะ เยอะยูทูบเบอร์เฮานี่ซ้อมแล้วรำท่าใหม่น่ะนะ เพราะว่าท่าเก่านี่มัน 2-3 ปีแล้ว
มา 3 ปียังท่าเก่าอยู่ติ
เออ ท่าเก่าอยู่เลย เปลี่ยนท่าใหม่ลองเบิ่ง
และอีกหน่อยคนจะมารำก็ต้องท่าใหม่
แม่น ท่าใหม่ลองเบิ่ง แต่ว่าอันรำถวายปู่อันวันที่ 10 นี่ทุกคนไม่ได้รำดอก เธอชาวบ้านรำเบิดเลย แต่ว่า รำธรรมดาปกตินี่นะ อย่าฝึก จะฝึกใหม่ ถ้าเดี๋ยวฝึกใหม่ เออ ลำเป็นท่าใหม่นี่
เพลงเก่าบ่จ้ะย่า เพลงเก่า เพลงเก่า
แล้วเพลงใหม่กับเพลงใหม่ ถ้ามันคักกว่าเก่า เป็นเพลงใหม่ เพลงเก่าแน่
แต่ที่จะรำที่งานเนี่ยยังเพลงเก่าอยู่
ท่าเก่า
แต่ปีหน้าก็ อันทางร้าน
ไม่ต้องปี
แบบว่าทางร้านนี่ก็หาเพลงให้ที่ละ ทางนั้นก็สิไปออกแบบอัน
หาท่า
ออกแบบ
ไม่ ไม่
ให้ค่ะ ว่าจะเอาเพลงไหน เพลงไหน
บ้านจำปาเขาออกมา ออกท่าออกมาแล้ว
ท่าใหม่บ่ค่ะ
ใช่
โอ้ ก็ยาก
เขาเว้านะบอก
เออ
ก็พี่มา หนูก็ถามพี่มา รำได้แล้ว
ดูนะ เขาจะทำใหม่ จะบอกเขามา
ทำไมแบบ
ถ้าเรา
ได้เลยนะ
ยังไม่ได้นะ มันก็ยังไม่รู้จัก ถามใหม่เลย ถ้าได้ลำ
พี่มาบอกว่าท่าใหม่ที่ว่าป้าให้ไปที่เกมอะ เขาแกะได้แล้ว
แกะไม่ได้ เขาเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า เพลงที่จะเอามันยากเกินไป
เหรอ
แกะไม่ได้
เขาจะเอาแบบหน้าที่แบบอัน
ท่าธรรมดา
บ้านเฮาเอาท้อนน่ะบ่ได้
ท่ายากหรือว่า
ได้บ่
เปรี้ยว
ต้องฝึก ต้องฝึกเอา เข้ามงเข้าเจอได้เนาะ มันยังได้เนาะ ฝึกช้าน่ะนะ
ไม่เป็นเดินยังบ่เป็นเนาะ
แม่น โอ้ย ภาพนี้แล้วกำกับกำกับ
เขาได้ให้ว่าได้เป็น
กำลังละของเป็นเท่าไหร่ กำลังละของเป็นเท่าไหร่
ป้าที่บ้านเห็นพี่ม้าบอกอ่ะ มันเป็นคล้ายๆ อะไร บาร์สโลปของผู้หญิง พี่ม้าก็คือประมาณนี้
มันบาร์สโลปนะ เพลงสวรรค์เมืองลาว เขาเจ้าสิมาเอาไปสวรรค์เมืองลาวที่ปีกายนี่ที่คนอิสลาม
ไม่ใช่ เขาเอาเพลงของนี่ที่เขาเปิดให้ดูวันนั้นไง
มันเป็นเพลงช้า เรา
อาจารย์เพ
สโลปไม่ได้
ของอาจารย์เพทาย
รู้จักอยู่ คันเพิ่นเอาเพลงนั้นมันก็ต้องใส่ แต่เนี่ยอุ้ยเราได้ท่าแล้วได้
นั่นแหละ
แต่ว่าพวกเขาลำเก่งๆ นะ เขาก็เป็น
เขาได้ท่าแล้ว
เขาจะมานี่แหละ วันนี้แหละ เขาจะมานี่แหละ
บอก
เขาว่ามันโทรมามื้อนี้
โทรมาหา
บอกมา
มื้อเนาะ มื้อนี้แหละเพิ่นสิมา
อ๋อ จำพ่อยังว่าอันเธอไปไลฟ์สดนะ
มื้อนี้แหละเพิ่นสิมาสองนะ
จำพ่อว่าอันว่าเธอไปไลฟ์สด ไลฟ์สด
รำอยู่นี่ละ แม่อุ้ยสิมาใน 2 ทุ่ม
แต่วันนั้นเรารำก็สวยนะ วันที่เจ็ดสีอะ แถวนี้แจกแถวเลย
ว่าไหม อันถามว่าเจ้าคือได้เข้ามา
เข้าเขาเจ้าอ้อนเลย อันนี้ อันป้าเพิ่นเอาให้อยู่บ้านหมูมองไปล่าง
เจ้าคือได้เข้าใหม่มา
บ่แม่นเข้าใหม่ เข้าเก่านี่ล่ะ
เข้าเก่ามันอ่อนบ่
อ่อน
มันยังไม่ทัน ยังไม่ทันเฮา
ตั้งใจ ตั้งใจแล้วตั้งว่าเหมือนหลานให้
เอ้า มาจังได๋ เอายังว่า น้องเด้อค่ะ
เฮ้ย เขาจะสู้เขาจะเบิดแล้ว น้ำเต็มแล้วอยู่ เขาสู้เขาจะเบิดแล้วอยู่นี่นะ
เพิ่นไปเร็วหลังอันนี้ก็ไปเร็วไปนะ ก็สวัสดี
มา อันนี้ก็กินจะกองตัว
อันนี้ เอ้ย เฮานะ นั่นแหละ
ไปหยิบมา หยิบไปหยิบมา รถตอนหนูเหรอ กินก็เป็นคือ
กินนั่งก็ได้
กินน้ำนั่นแหละ ลูกแกกินน้ำนั่น
เอาอีแม่พักนะพี่ ค่อยโละเนอะ สองถาด ใกล้นะไปอีก ใกล้นะไปอีก
นั่งดูค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกกอกนะคะ ตุ้มโฮมยามแลงกับชาวบ้านสรศรีนะคะ ที่นางรำนะคะ มาช่วยงานที่องค์ปู่นะคะ มัดผ้าเตรียมนะคะ ก็ตุ้มโฮมกันก่อนกลับนะคะ ก็ขอขอบคุณชาวบ้านสรศรีนะคะ แล้วก็ผู้นำชุมหมู่บ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกกอกนะคะ ช่วยดูให้ถึง 5 นาทีด้วยนะคะ สวัสดี